สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำสิพามาเฮ็ด ส้มปลาพี่น้องเฮ็ดส้มเป็นส้มโตเด้อพี่น้องนะ ส้มปลาที่ไป หามาเมื่อคืนนี่พี่น้องเป็นปลาอันคุยลามกับปลาอันขาวหลังขอพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วก็ เอาเกล็ดเอาเครื่องในออกแล้วพี่น้องแช่น้ำเกลือผมแช่น้ำเกลือหมักไว้อยู่ ประมาณ30นาทีแหละพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำข้าวมาเด้อพี่น้องนะสูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำข้าวมาบ่ได้แช่น้ำข้าวมาไว้แต่บ่เป็นหยัง มาเดี๋ยวเขาก็มาล้างพี่น้อง ล้างออกล้างเกลือออกดีๆเลยพี่น้อง ตุ้มยัดไปในท้องเขาออกคือกัน คันเฮาบ่แช่น้ำเกลือไว้พี่น้องมันสิเละปลาสิเละเด้อคันเฮาแช่น้ำเกลือไว้ปลานี่ ปลาสิบ่เละปลาสิแข็งอยู่คือเก่าพี่น้อง ล้างออกดีๆเลยจักสองน้ำ ล้างน้ำเกลือออก คันบ่ล้างเค็มเด้อพี่น้อง บ่ล้างแล้วเค็ม นี่ แช่ไว้จนตาขาวพี่น้องตามันสีขาว นี่ปลา ใส่เลยพี่น้อง ใส่กระเทียมเข้าไปเลย ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งสุกเรียบร้อยข้าวหนึ่งแล้วล่ะข้าวเหนียว เจ้าแห่งความอร่อยเลยพี่น้องเนี่ย ใส่ได้หลายเลยต้องแซ่บ มันก็คือเกลือ เกลือเนี่ยเขาจะเฝ้าใส่หลายพี่น้อง ซีเบิ่งไปนำ คันบ่ละนัวบ่ละนี่เขาก็จังเอาใส่ใหม่พี่น้อง เป็นอย่างที่เพราะว่าเขาได้แช่ใส่ในตัวมันแล้วพี่น้องอย่าเฝ้าเฮ็ดเค็ม จากนั้นเขาก็มาคั่นพี่น้อง ปรุงได้แล้วครับมานั่งใส่คักๆแล้วก็ย่องอยู่นี่แหละพี่น้องครับ เอาจนปลาเหนียวไปเด้อพี่น้องเอาจนปลาเหนียว บ่ได้ย่องให้มุนเด้อ คันเศร้าอยู่พบปานนี้นะพี่น้องคั้นแน่เศร้าแน่บีบแน่เศร้าแน่ตาบ่อยปลามุนปานใดนะ แล้วก็ซีเบิ่ง แตะแตะเบิ่งนั่นล่ะ คันจางอยู่เขาก็เพิ่มเกลือเข้าไปอีกจักหน่อย เพราะว่าเวลาตอนที่เฮาหมักนะพี่น้อง เฮาหมักเกลือไว้นะพูด30นาทีแบบนี้ เกลือมันก็ซึมเข้าไปในตัวมันเรียบร้อยแล้ว ถ้าสิเฮ็ดเข้มหลายก็ย้านเข้มมันกินบ่ได้อีก เย็ด2มื้อพี่น้องอากาศจังซี่2มื้อก็พอเดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่ง คั่นพี่น้อง ก็เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง ซุ่มตัวใหญ่เอาไปลาบ ไปให้เฒ่าพ่อลาบสู่กินเพิ่นลาบปลาแซ่บๆลาบเหนียวพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ <laughs> แต่บ่มีเวลามื้อนี้มาคั้นส้มก็เลย ให้เพิ่นเป็นผู้ลาบ บ่แม่นขี้คร้านดอก <laughs> มาเฮ็ดส้มมาเฮ็ดส้มจักหน่อยก็สิไปหาปลาอีกพี่น้อง มื้อนี้สิไปดำอันกลางเว้นพี่น้องไปเบิ่งไปจอบเบิ่งปลานิลพุ่นละหม่องเก่าหม่องเคยเอาลงคลิปให้เบิ่งพุ่นละ หม่องลงคลิปสั้นล่ะ สิไปอันเบิ่งคู่ตัวนั้นล่ะพี่น้อง ถ้าก่อนมีสองเขียงอยู่ใกล้ๆกัน ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันออกก่อน ตัวใหญ่คือกันพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิไปแก้มือสิเห็นบ่หรือมันก็จะเอาไปเอาแล้ว เพราะว่าแม่นสิ2อาทิตย์บ่ได้ไปเบิ่ง ไกลอยู่ดอกพุ่นล่ะไปทางยโสอยู่ดอก <laughs> ไปทางไปยโสเป็นทางยโสไปยโส เนี่ย ผมอยู่ละเอียดเนาะผมก็สิไปยโสก็บ่ไกลกันหรอกเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่ คั่นไปจังซี่ล่ะพี่น้องคั่นไปเรื่อยๆซาวไปทั้งข้าวทั้งซาวทั้งคั่นอย่าเฮ็ด คันเฮ็ดบึดเดียวพี่น้อง เน่า ส้มหยังก็สร้างคันคั่นบึดเดียวเน่าพี่น้อง อย่างนี้ต้องคั่นโดนๆใส่เวลาโดนคั่นเอาจนเหนียวว่าสิเป็นส้มงัวส้มหมูพี่น้อง ส้มปลาคือกัน เฮ็ดคือผมนี่บ่มีเน่าพี่น้องเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็รวยพี่น้อง คันผู้ใดมีปลา เฮ็ดกินประจำเฮ็ดกินประจำ เดี๋ยวมื้อแลงเทื่อหมานปลานิ่นก็สิถ่ายเบิ่งเป็นคลิปสั้นนะพี่น้องนะ แต่บ่ถึงขั้นว่ายองนะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าให้ยองเอาจนมุนคือจั่งเฮาคั่นส้มแบบฟักเนี่ย เอาเรียบร้อยพี่น้อง คั่นมาอยู่ประมาณ30นาทีแล้ว คั้นแล้วก็จะเอาใส่กระปุกกระปุกใสๆพี่น้องใส่แบบจังเดียวเห็นจังเดียวเห็น พี่น้อง คั้นเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นจังซี่ละ แกะเบิ่งเรียบร้อยพี่น้อง พอดีแล้ว บ้านก็เพิ่มเกลือหน่อยนึง ปลาสิบ่ตัวมุนเลยพี่น้องปลาสิบ่ตัวมุนกระดอ ยังเป็นโตอยู่แต่ว่าอ่อนอวยสวย อ่อนอวยสวย บาดนี้สิเอาใส่กระปุกไว้พี่น้องมัน เอาใส่เฮาก็ ส่งสีเลี่ยงๆจังหน่อยพี่น้องส่งสีเลี่ยงๆจังหน่อย เอาไอ้มันสิเตะอันนี้ปูเลย คันเอาใส่แบบบ่เลี่ยงยามเวลาเฮาเอายากพี่น้องดึงออกมาดึงยาก ซุ้มเข่าซุ้มเครื่องก็เอาลงน้ำกันพี่น้อง โปกไว้เลยกดลงสีแน่นๆจังหน่อยพี่น้อง เอาเรียบร้อย ปิดฝาไปเลย ปิดฝาแล้วก็สิเอาใส่ถุงอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องบัดนี้ เอาใส่ถุงเอาปิดแน่นๆไว้พี่น้องปิดแน่นๆเลยได้ปิดแน่นๆ ใส่ถุงกันแมงวัน <laughs> กันแมงวันใบแมงวันมา ขี่มาใส่นะพี่น้อง จัก 2-3 มื้อพี่น้อง จังมาเบิ่งอีกแต่เก่ามันก็2 มื้อคันอากาศแบบนี้พี่น้อง2 มื้อก็พอแห้ง แต่ถ้าจะให้ดีก็จัก3 มื้อพอดีพอดีเลย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส้มปลาสูตรภูคำนะคนภูคำเฮ็ดสู่ซีมนะ ปกติก็เฮ็ดหลายกว่านี้นะบ่หมานกันเลยได้เฮ็ดซ้ำนี่เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนภูคำในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับ